ฮาย อาภาพรเจอหนุ่มที่จีบอีกครั้งสำหรับฮาย อาภาพรนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ล่าสุดได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการสารพัดเพื่อน EP ที่ 71 โดยมีบางช่วงบางตอนที่เผยถึงเรื่องจริงไม่มีใครที่รู้กลับมาเจอหนุ่มที่จีบอีกในอดีตอีกครั้ง โดยเล่าว่าในตอนนั้นเป็นคนที่ฮอตมาก ตอนนั้นเนื้อหอมเป็นอย่างมากค่ะ ล่าสุดก็เพิ่งไปเจอผู้ชายที่เคยแอบชอบ เขาเหมือนเฉินหลงเลย ตอนนั้นสุภาพบุรุษ 4 คนที่มาชอบคือ 1. เจ้าของรีสอร์ทเกาะสมุย 2. ขายรถยี่ห้อหนึ่ง 3 นักธุรกิจ และ 4 นักอสังหาริมทรัพย์พี่เลือกไม่ถูกเลยค่ะ ที่ไปเจอมาล่าสุดก็คงจะเป็นคนที่ขายอสังหาริมทรัพย์ เคยเจอเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วในตอนนั้น แม่เชิดไง ซึ่งทางรายการเขานัด ซึ่งไปก่อนเวลาก็เดินดูของตามร้าน ร้านนั้นร้านนี้ จนสุดท้ายเจอกับเจ้าของที่เพิ่งเข้ามา ก็คือความรักที่ไม่ได้เจอกันมามากกว่า 20 ปี ประมาณ 23 ปีได้ค่ะ เขายังหุ่นดี smart อยู่เลย เราปิดหน้าไปเลย แต่เขาจำเราได้ แต่แม่จำเขาไม่ได้ เขาถามว่าจำได้ไหมครับ คุณอาภาพรยังสวยอยู่เลยครับ สวยกว่าวัยรุ่นอีกนะ ตนก็พยายามนึก ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้เซอร์ไพรส์มาก ไม่ใช่ความบังเอิญค่ะเหมือนเขาขีดเส้นให้เจอกัน ก็ถามว่านี่ร้านเฮียหรอ เขาบอกว่าใช่ครับ เปิดให้แฟนครับ แฟนเขานั่งมอง จนสุดท้ายแม่จำได้แล้ว เขาเคยมาจีบแม่นั่นเองค่ะ